ยินดีต้อนรับสู่ Rov สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เหลือเชื่อ ทำไมบนโลกมนุษย์ น้ำถึงหล่นมาจากฟ้าได้ล่ะ Bone Shard! รอดูฉันแปลงร่างได้เลย Diggity swoop! มีของเจ๋งๆอีกไหม ฉันกำลังอยากให้ของขวัญเพื่อนๆเงือกอยู่พอดีนะ
First blood.
ไม่อยากจะเชื่อ
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีกำลังไป
Bone Shard! Deadly precision!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เหลือเชื่อ ทำไมบนโลกมนุษย์ น้ำถึงหล่นมาจากฟ้าได้ล่ะ
Dragon and Slayer have appeared.
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย
ขึ้นฝั่งสำเร็จ ขอโทษนะ
โจมตีภูเขา
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ
An enemy has been defeated. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
ทำไมทุกครั้งที่ขึ้นมาบนบกพวกแมวต้องวิ่งไล่ฉันตลอดเลยเนี่ย
An ally has been defeated.
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฉันมีเพื่อนเยอะแยะเต็มไปหมด
รวมตัว
ทั้งคุณนกนางนวลคุณปลาดาว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไฮโดด้วย Shining Chorus สู้ไม่ถอย
An enemy has been defeated.
หา
โจมตี Abyssal Dragon รวมตัว โจมตี Abyssal Dragon รวมตัว แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป รวมตัว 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 รวมตัว
Has been defeated. Slayer has been defeated.
ท้องทะเลด้วยกันนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
หา
An enemy has been defeated.
ชีวิต ถึงจะสวยงามแค่ไหน สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ
An ally has been defeated.
คลื่นน้ำทอแสงประกาย
ถอย
You have been defeated.
ไม่ควรจบลงแบบนี้สิ
Ultimate! Shut down!
ฝากดูแลป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
คลื่น เสียงหัวเราะแห่งท้องทะเล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีคริกซี่
ความฝันบนท้องฟ้า เอาเพลงนี้แล้วกัน
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
Your team has destroyed a tower.
เลนมังกร ระวังด้วย
ทะเลน่ะ
กำลังไป กำลังไป
รอดูฉันแปลงร่างได้เลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ฉันไม่ยอมกลายเป็นฟองคลื่นหรอกนะสู้ไม่ถอย
รวมตัว โจมตี
นี่คืออาณาเขตของ
ระวังพุ่มไม้
You have been defeated.
จะมาเกยฝั่งแบบนี้ไม่ได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate! Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill!
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ ในน้ำคืออาณาเขตของฉัน อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย
Your team has destroyed a tower.
Deadly precision!
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
น้ำคืออาณาเขตของฉัน
โจมตี
ขึ้นฝั่งสาม
Ultimate!
จะเพิ่มพลังให้เธอเอง
Onslaught! Double kill!
สวย
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล กลับมาหานะ
Shut down!
รอดูฉันแปลงร่างได้นะ
Your team has destroyed a tower.
ตั้งใจฟัง
Your team has destroyed a tower.
ฟ้าและท้องทะเล อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย
Your team has destroyed a tower.
ฉันแค่เผลอคิดถึงทะเลน่ะ
Dodging is futile.
นี่คืออาณาเขตไว้เจอกันใหม่คุณทะเล มาหานะ
Bloodbath. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ดนตรีจะเพิ่มพลังให้เธอเอง
You have defeated an enemy.
อาณาเขตของฉัน สู้ไม่ถอย อย่าเข้ามานะ ฉันแปลงร่างได้เลย
Dominating. An enemy has been defeated. You have been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง โจมตี Dark Slayer ฝากดู
คลื่น
buff ฟ้าให้ทีฝากดู
เสียงหัวเราะแห่งท้องทะเล
buff ฟ้าให้ที
ดวงดาว ความฝันของท้องฟ้า
Holy Dragon has been defeated.
เอาเพลงนี้แล้วกัน รอดูฉันแปลงร่างได้เลย
Legendary!
ขอโทษด้วย
Shut down!
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
Ultimate!
เพิ่มพลังให้เธอเอง
Double kill!
มีของเจ๋งๆอีกไหม ฉันกำลังอยาก
Dominating!
อยู่พอดีนะ
Bloodbath! Ace!
คลื่นน้ำทอแสงประกาย เย้ขึ้นฝั่งสำเร็จ รอดูฉันแปลงร่างได้เลย
Victory!